คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้มีเสียงเรียกร้องมาถึงเจ้อย่างมากมายเหลือเกิน ว่าอยากจะดูเบื้องหลังอันน่าสยดสยองของละครผีเรื่องนางบาป แต่งานนี้เจ้คงต้องขอบอกว่าเสียใจด้วยจริงๆ เพราะวันนี้เจ้ไม่มีเรื่องผีสยองมาฝาก แต่ถ้าเรื่องผีผิดพลาดแล้วก็ เจ้มีเพียบเลย
น้องจะเชื่อได้เพียงใดคะ
เสามันเป็นซอโซ่น้องจะเสื้อ พร้อมนะครับ 4
ไม่ได้แล้วกลับบ้านแล้ว
ถ้าพี่ต้นขอร้อง แล้วก็จะใช้ เต็มๆเลยนะ
ผมเห็นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการยิงนก สงสัยต้องให้พี่นุบังคับ
พามายืนยันต่อหน้าสิคะ จะได้รู้ไปเลยว่าแบบ
เอ้า ขอโทษนะครับพี่ลิน
ฉันปวดหัวฉันปวดหัวนิดหน่อยอะค่ะ ปวด
นี่คุณ จำผมได้ป่ะ นี่กี่นิ้ว จำผมได้หรือเปล่า นี่กี่นิ้วฮะ
คุณพระครับคุณพระครับคุณพระครับ
หายจริงๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่คือ
ขึ้นอันนั้นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนะคือต้องกลับไปซิทอัพ เริ่มงง เฮ้ยเดี๋ยว มีตาเดียวมองยังไง จะมองยังไงวะ
เล่นไปเลย
อ๋อเหรอ
โธ่ ไหวไหมคะโยด